หืม
ความจริงก็รู้จักกันอยู่ดี
เราไม่รู้จักกันฉันไม่เคยเจอเธอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  อะไรวะ
โหพูดว่า
โอ้ รับไม่ได้
พูดว่ามันมาใหม่เว้ย
เออ แล้วกูจะพูดเว้ยมึงทำไมวะ
เฮ้ยโห พูดว่ากู
โอ้
พูดว่ากู พูดว่ากูว่าเว้ยเว้ย
โอ้ยโอ้ยอีกแล้ว
ที่กูผิดตรงไหนเนี่ย
โอ้โห
ก็ไม่รู้จักกันนะเฮ้ย
จะงงอยู่
พูดเฮ้ย
โมโหอะไรนักหนาวะ
โอ้ยกระทืบเท้าเลยอ่ะ
โอ้โห
ผมกระทืบเท้าทำไมวะ
กระทืบเท้าด้วย
กระทีบเท้ามันคนที่ไหนวะกระทีบเท้า
ไอ้หาบันโป่งเขาจะพูดได้ไง
ไม่คนนี้พูดว่ากูพูดว่าเฮ้ยพูดว่าเว้ยวะแล้วก็กระทืบเท้าแบบเนี้ย
กระทืบ
กระทืบ
กระทืบเท้า
กระทืบเท้า
กระทืบ
กระทืบเท้า
เออทีบกระทีบ
กระทืบไง
เออ
ก็พูดได้เนี่ยเออ
หลบไปได้ไหมหลีกทางเลย
ไปเว้ย
ไม่ให้ไป
ไปเว้ย
ฉันไม่ชอบคนหน้าตาแบบนี้
เออถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องมาคุยกัน
โอ้โห ออกออกอารมณ์น้อยใจแล้ว
ถ้าไม่ชอบ ถ้า ถ้าไม่ ถ้าไม่ต้องนั่นก็ไม่ต้องมาคุยกัน
โอ้โห
โอ้โห
เอาไหม
เรียบร้อยเรียบร้อยเลย
ต้อง
แม่
ไม่ต้องมีเพื่อนเล่น
โอ้โห นี่ฉันผิดใช่ไหมเนี่ย เอ้ย เอ้ย ให้ไป
เออไปไปด้วยกันดีกว่า เอาสารตะปูไปด้วย
เฮ้ย มองยังไงเป็นศาลพ่อปู่
ไม่วางยังไง
เวียนแท้
โอ้ยวันนี้เล่นขำมากเลยวันนี้
นี่ขำมากนี่ขำ
วันนี้โคตรฮาเลย
โอ้ยหายดิเดี๋ยววะ
แจ๋วจัดเลยเว้ย
ใจอุตส่าห์เลยเว้ย
ไอคนร้องไห้เมื่อคืนไปไหนวะ อ๋อ มหัศจรรย์จริงๆรู้ไหมคนดูในไลฟ์สดคนดูหน้าเวทีจะเป็นไบโพล่ากันอยู่แล้ว
คนเมื่อวานกูเศร้าเศร้าวันนี้ให้บ้าอีกแล้ว
ๆโอ้โห
สวย
แต่เราเป็นศิลปินทำได้ทุกอย่าง
เออ
ไหนลองเศร้าดิปี หัวเราะ ดีใจ
เฮ้ยทำไมอย่างนี้วะ
ดีใจมาก
เฮ้ยทำไมอย่างนั้น
เสียใจ เสียใจที่สุด เสียใจมาก
ไม่น่าเป็นแบบนี้เลย
เสียใจที่สุดในชีวิต เสียใจแฟนเป็นตุ๊ด
ไอ้นี่ไม่ได้เสียใจไอ้นี่ตกใจ
ให้แฟนเป็นตุ๊กมองให้แฟนเราเป็นตุ๊กอ่ะ
เราได้อ่านแล้วดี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 
โอ้โห
เอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกที เสียใจ
ชอบ
เสียใจมาก
เออ
เสียใจที่สุด เสียใจมากๆ เสียใจที่แฟนเป็นตุ๊ด
มันเป็นทำไมวะ
อ่า
แม่ ใครเป็นวะ
ดีใจ ดีใจมาก ดีใจที่สุด ดีใจที่สุดในชีวิต
กูจะบ้าแล้
เอ
ว
อ ดีใจที่สุด
มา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 
ดีใจที่เล่นดำดงอีกสี่คืนติด